ซายครับมาแล้วครับหนูเชิญยิ้มแมขึ้นเวทีดูการพิลกลำบากอย่างยิ่งแม่ลีลาการไหวเป็นมวยผู้พิเศษของรายการซึ่งสามารถที่จะกระดุนเป็นผู้จัดหนูเชิญยิ้มกับสามารถนั้นเพื่อนเลิฟกันเลยนะครับเดี๋ยวนี้นี่เป็นคู่ซี่พวงครับสูงยาวกว่าแต่ว่าผองบางหน่อยเจเอน้นหมยังไม่ทันสัมภาษณ์เล่นกันซะแล้วครับแบบมวยฝรั่งครับ บอกว่าวันนี้เล่นกันถึงตายเลยเญญนิวเชนยิมีนตอนนี้นี่ถือว่าเป็นตลกมารุ่งที่มาแรงมากครับถือว่าไม่นับยุคธของเป็ดเชนยิมโนเชนยิมมีคือรุ่นสองที่กำลังม,มาแรงมากก็ถามทวงทองจากคุณบุญเล้งว่าวันนี้ก็โชกออกทีวีไม่มีการมอบทองหรือยอย่างไรทวงทองจากคุณบุญเล้งครับ คุณบุเยงนี่เจ้าของดาราคาเฟ่วิลล่าคาเฟ่ครับคุณบุเรงหัวเราะครับมอบทองเฉพาะสินชิงแชมป์โลกตรงนั้นครับมวยคู่หูพิเศษแบบนี้ไม่มอบหนูเชิญดิมนันขึ้นชกวันนี้สวมขึ้นขัดมาด้วยครับ้แ <c oughs> เจ๊สักเสือเพ่นครับแมวันนี้เอาจริงครับลงทุนสักเสือเพ่นมาเลยครับชกกันที่เวทีมวยหนองมนชนดุล 7พฤศจิกาย,ยาน,นสามารถพยกรณ์เป็นพูดจัดหนูลงทุนเรียกว่ามาโชกเองก็ว่ารักกับสามารถมากแม่ดูกรบรดูดเชือดถ้าเดินแบบนกกระยางซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหนูเขาครบดูดเชือดกบับนกกระยาง ตก,ก,กสลดกครับจ๊เอยังไม่ทันทกเลยครับ ย่างสามขุมสามขุมับหมุยเชินยินดูจะเอ๋ครับลมสี่หน้าครับช้าหน่อยครับแบบสโลโมชั่นแล้วก็หนายหลยัมงมงคลหลุดครับโควิดต้องกลับมาสมให้ครั้งนี้โยคุณีโชกกันสามยกนะครับ ลีลาการย่างของเขาไม่ใช่ธรรมดาครับจเอนี่พอมีแววครับผมนจะดูมวยเยอะอ่หนูหออกมาเต้นด้วยแล้วมาพระรามแสงสอนครับ หนูเชิญยิ้มถามว่าเอ๊ะทำไมกรรมการให้คะแนขนข้างล่างถึงไม่ถอดหมวกกันน็อกกรรมการคนไหนครับกรรมการคนไหนครับกรรมการอุดมดีกระจ่างครับโดนแซวว่าทำไมไม่ถอดหมวกกันน็อกเป็นกรรมการจากทีลุมพินีนะครับก็ชี้แจงกตรริกาครั้งสุดท้ายครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับ หนูนั้นได้ช่วงครับจะเอ๋นั่นได้ส่วนหนาแมา่แต่เอวล,ลินเลยนะครับเอวเอวกระอ,อกนี่เท่ากันที่เหมือนเอวจะใหญ่กว่าอ,อกที่จะซ้ำไปเปลี่ยนการดด้วยครับจะเอจ๋จกขวาเป็นซ้ายหนูมีแววเหมือนกันนะครับมีลูกถีบลูกเตะนี่มีแววเอาครับมีเน็ตเข่า ปล้ำได้แต่ห้ามช้ก็บอกแฟนชอบใจใหญ่เลยครับบอกว่าเอาคางมาถูเขาเขาบอกว่าเขาจจกระจี้ครับเอาคางมาถูหนวดมาถูใน่จกระจี้เขาบอกว่าปล้ำได้แต่อย่าเอาคางขึนหนวดแข็งนั้นมาถูแถวหน้าอกแถวแจโคมันจจกระจี้ ขอถิ่นขัดแชมเปี้ยนออกแล้ว,าวถามราคาทอลองแฟนๆครับสามหนึ่งมีไหมออกเีากลาเหมือนมวยฝรั่งครับพี่เลี้ยงก็มาเอะวยวายอยู่ด้วยโชคกันต่อครับ กรรมการดอกแหม่แตะขาไม่น่าจะถูกนับถูกนอกอย่างนี้ขอให้ลุกขึ้นมามวยบอก่โอ้แย่แล้วทำไมกรรมการยังไม่นับอีกแล้วเนี่ย เมืองมวยถ้าหากว่าคนเที่ยวกังคืนและไม่เคยเล่นกีฬามาเลยเนี่เหนื่อยนะครับกรรมการโทรศัพท์มากรรมการมีโทรศัพท์มาครับ,รบ,รบ,รบ,บโฮ้ยนี่ไปคุยที่บ้านเลยไปกอดพอดีหมดยกหมดยกที่หนึ่ง กำหนด3ยกนะครับแต่ว่าพอขึ้นยกที่2กรรมการก็ประกาศว่าเป็นยกสุดท้ายเลยครับหน<ร>ูวางแข่งซ้ายนี่ลักษณะนี่เรียกว่าเคยชกมวยแล้วดูมวยมามากๆๆเลย ก็แซวว่าแหมชอบเอาคางมาถูใช้โคงรงถูหลังเหลือเกินมมมหมดยกสุดท้ายแล้วครับกรรม,ม,ม,มาการประกาศว่าหมดยกสุดท้ายครับออหนูอยากชกต่อที่เลี้ยงบอกมาเลยมาเลยถือไม้หน้าสามาด้วยหนูถอดมนมจะทำาไมครับสวัดดีครับ มีการแซวกันตัวมวยคนนี้จบลงครับแฟนๆก็ชอบนะครับสามารถยยกรุนครับโปรโมเตอร์จัดสกานี้ก็มาขอบคุณแฟนๆ